สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ ในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่ม follow ใน TikTok ค่ะ ตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่ากระแส TikTok เนี่ยเขานิยมมากเลยค่ะ มาแรงมากๆ การเพิ่ม follow เพิ่มไลค์นะคะ มีประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ เนื่องจาก TikTok นะคะมันสามารถสร้างรายได้ได้เนาะดังนั้นนะคะ การเพิ่ม follow การเพิ่มไลค์จำเป็นมากๆเลย ที่สำคัญนะคะ การเพิ่ม follow TikTok เนี่ยไม่ใช้รหัสผ่านในการทำค่ะทุกคน ใช้แค่ลิงก์นะคะในการทำหรือว่าใช้ชื่อ TikTok ค่ะในการทำเนาะแต่เพื่อนๆนะคะก็อย่าลืมตั้งค่า Account นะคะ ให้เป็นสาธารณะเนาะก่อนจะมาปั๊มฟอลปั๊มไลค์ค่ะ ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามได้เลยค่ะจากในคลิปนี้ค่ะ เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ ปั๊มฟอล ดอท คอม นะคะ ตรงหัวข้อคำว่าการบริการให้เลือก TikTok ค่ะ หัวข้อแพ็กเกจนะคะ ให้เลือกปั๊มผู้ติดตามต่างชาติค่ะ หัวข้อลิงก์นะคะ ให้ใส่ username ของ TikTok ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปเปิด TikTok ไปที่หน้าแรกนะคะ แล้วก็กดคำว่า edit profile มองหาชื่อตรง username ได้เลยค่ะ ให้เรานำชื่อตรงนี้ไปวางในลิงก์ค่ะเพื่อนๆ จำนวนนะคะ ก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการจะปั๊ม follow ค่ะ เสร็จแล้วก็กดสั่งงานได้เลยค่ะ อันนี้คือยอดเริ่มนะคะ สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า follow ค่ะ หลังจากนี้นะคะ อุ้มก็จะ refresh หน้าจอเรื่อยๆนะคะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอด follow ก็ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ จะเห็นได้ว่านะคะ ยอดขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ไวด้วยค่ะ เวลามีคนมากดติดตามเราก็จะมีโนติแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ เพื่อนๆก็สามารถกดดูได้ค่ะว่าใครบ้างนะคะที่มา follow เราเนาะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม follow TikTok นะคะทุกคนก็จะเห็นแล้วนะคะว่าได้ยอดจริงแบบไม่จกตา แล้วก็สามารถทำได้จริงเนาะแต่ที่อุ้มจับเวลานะคะหนึ่งนาทีเนี่ยยอด follow ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยเขาชื่อว่าร้าน Follow ไทยค่ะ เป็นร้านอันดับหนึ่งเลยนะคะ ที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทุกประเภทเลย แล้วก็ถ้าใครนะคะสนใจอย่ารอช้าค่ะ รีบทักไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอสไซน์ ปั๊ม follow ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นรายละเอียดมาให้ตรงนี้นะคะทุกคน เป็น ไลน์ Official เลยนะ เวลาเพิ่มเพื่อนเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์ แอสไซน์ ด้านหน้าด้วยนะคะ ร้านนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะ เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นนะคะ เขามีแอดมินคอย support คอย standby ตลอดเวลาเลยค่ะ ทักไปตอนไหนนะคะ ก็จะมีคนตอบตลอด อุ้มเคยทักไปตอนตีสองนะคะ ก็ยังมีคนตอบค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะ แอดมินใจดี แล้วก็ตอบไวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ประทับใจสุดๆไปเลยค่ะ เอาละค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ